ต่อกันครับผมกับ Starcraft 2 Wings of Liberty Heart of the Swarm สินะครับระดับ
This is the Ancient One.
To awaken this creature,
ยากสุด การจะปลุกเจ้าโบราณนี่
we must feed it.
เราต้องให้อาหารเขาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมสำหรับเกมฟรีจาก HouseSG ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ House แล้วก็หลายๆครั้งทุกครั้งไปเท่าที่อยากจะขอบคุณแล้วก็ไม่ลืม
We require more minerals.
วางไข่ขยายคลิปนะครับเราจะต้องหาอาหาร มาป้อน
This pack of Quilgor is our first target.
ให้กับ
Let's move out.
เจ้า zerg โบราณตัวนี้เนาะ ตอนนี้มีฝูงคอริกอบุกมาแล้วนะครับ
There's not much time.
เราต้องตามหาฝูงคอริกอเนาะจะเป็นเหมือน
Nothing stands in my way.
สัตว์เลี้ยงตรงนี้แหละฆ่าเอาเนื้อมันมานะครับมา ป้อน
The swarm never rests.
แล้วก็ skill ใหม่ที่ผมอัพมาให้กับเคอริแกน ตอนที่นางเวล up นะครับมันก็จะคือเป็น Baneling นะฮะ
You have my intent. The swarm hunger.
ซึ่ง Baneling ที่ผมเลือก
A drone can harvest biomass from this Quilgor.
ใช้เนี่ยก็จะเป็น Baneling สีม่วงเนาะกระโดด ขึ้นผาโดดลงผาได้
The process is slow and our drone will be vulnerable.
โดรนสามารถเก็บ มวลสารจากคอริโกได้กระบวนการจะช้าและจะเปราะบาง มาก
We must protect it while it harvests.
เราต้องคุ้มกันเขาตอนที่เขาเก็บเกี่ยว นั่นเองนะครับ
What is it now?
แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราจะเอา
Who asked you?
Baneling ที่เหลืออยู่กับ Baneling ที่สามารถ spawn ได้รัวๆของเลิก มาใช้ในการ เปิด map นะครับแล้วก็ เคลียร์คอริกอแบบว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เริ่มจากโดรนตัวแรกไปเก็บคอริโกตรงนี้เพราะมันจะมี base 2นะครับ ฮึบ แล้วก็คุ้มกัน
We need to harvest this biomass quickly.
เราต้องเก็บมวลสารนี้ให้ไวเลย อย่าไม่น่าขึ้น แก๊ส2ครับมันรีบไปไม่เป็นไร กดไปละ ควีนมา
We require more minerals.
รอไปครับ แล้วก็ต้องขยายชอบลืมคลิปตลอดเลย มันไม่ดีนะในระยะยาวนะระยะสั้นอาจจะยังได้อยู่แต่ระยะยาวแย่แน่ๆนะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ด้วยความที่ด่านนี้จะมีมอนเป็น unit ใหม่นะครับชื่อ Mutalisk เนาะ เขาก็จะเป็นตัวบินคล้ายๆกับ Hydralisk แต่ว่าจะบินได้
We require more Vespene gas.
ตีได้ทั้งตัวบินแล้วก็ตัวพื้นนะครับ
We require more Vespene gas.
เหมือนกัน แก๊ส 150ครับผม ช่วงนี้แก๊สก็แพงเนาะ96 95ก็แพง91 ด้วย
Harvest successful. The biomass is in transit to the Ancient One.
น้ำมัน เก็บเรียบร้อยครับกำลังโอนย้ายไปที่ปากของ เจ้า Ancient One นะ zerg โบราณ
Nothing stands in.
The biomass has been consumed.
มวลสารได้รับการกลืนกินแล้ว
The Ancient One will require more to awaken.
เขาต้องการมากกว่านี้เพื่อตื่นขึ้น
Then find more Quilgor, Isha.
งั้นก็เอามาป้อนมันให้อีก ตั้ง7 ตัวนะครับ
Yes, my queen.
หามวลสาร ของคุริกอมา 1 7 ชิ้นตอนนี้ได้ไป1
You have my attention.
ชิ้นเหลือ 6นะ
Push ahead.
โอเค เดี๋ยวเราจะขอ1โดรนครับเขา mark ตำแหน่งคอริกอให้แล้ว
Quilgor located. We must move quickly if we are to secure their biomass.
เราต้องรีบไป ถ้าอยากจะได้มวลสารมาอย่างปลอดภัย แน่นอน ขยายคลิปก่อน ไปแน่ๆ ด่านนี้คงจะต้องเน้น Mutalisk แหละ
I'm sensing something primal nearby,
ฉันสัมผัสถึงกลุ่ม Primal ใกล้ๆแต่ตัวมันเล็กมาก
but it's small.
Primal Essence Pool, strong sequences.
บ่อมวลสารของ Primal เป็นตัวที่แข็งแกร่ง
Approach, absorb essence, will augment strength.
เข้าไปเอามา ดูดซับพลังมวลสารจะเพิ่มความแข็งแกร่งได้ เป็น quest เสริมนั่นเองครับ เพิ่มเวลให้เคอริกัน ขยายไป ไล่เก็บแก๊ส คร่าวๆนะครับ เอา damage มา แล้วก็เอาเกราะตัวพื้น โอเค ผมว่าผมเน้นอัปเกรดเยอะไปหน่อยไหมบางที ฐานอะข้างบนนี้เป็นแลนะครับอัพเรียบร้อยแล้ว
What is it now?
โอเคผม ว่าผมจะอัพนะ
Who asked?
ไม่ต้องแล้วนะ mineral อีกแล้ว เราจะต้องการ Roach ด้วยนะครับ เอามาปิดบ้าน ฐานอัปเกรดเพิ่ม Evolution Chamber ปิดบ้าน Hydralisk Den ปิดบ้าน โอเค แล้วก็
You have my attention.
ขึ้นไปเก็บมวลสารที่2ผมว่าผมช้าไปเพราะว่ามัวแต่ บลาบลาที่บ้านเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวมาสิ Spot more Overlord นี่ครับ เข้าเลย เขาจะมีความกลัว Baneling อยู่แล้วนะ
The swarm hungers.
เราก็สามารถที่จะเอา Baneling ที่เหลือ ไล่เคลียร์ Quilligor รอครับ
You must not wake the ancient. Destroy the meat.
เธอจะต้องไม่ปลุก Ancient ได้ทำลายพวกเนื้ออย่าให้มันรอดเด็ดขาด
We have to stop them.
เรา ต้องหยุดมันนะ
Our forces can intercept their raiding parties.
กองทัพเราขัดขวางกลุ่มโจมตีบุกรุกของมันได้
What is it now?
Brack's forces are destroying Quilgor biomass.
เอาไปอีกครับ กองทัพแรกกำลังจะบุกมาทำลายคอริกอแล้วขอรับ
Let's get this over with. The swarm never rests.
บ้า เอ้ย แต่จะไม่ให้มันทำลาย เด็ดขาดนะครับ
Speak. Out with it.
เน้น Hydralisk หาเราโดน
Who asked you?
ไปกันบ้าน มีเรียก Baneling มันจะสบายตรงนี้แหละครับ ชอบที่จะแบบ เอาเขาไปแก้สถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะ นั่นแหละครับ ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
Push ahead. The swarm never.
Overlord again Mutalisk มา ผม เป็น Hydralisk ทำไมเราต้อง Mutalisk ตัวบินเนาะชอบจำสลับนะครับ
Out with it. The swarm hungers. Yes?
แล้วก็ Roach ด้วย Roach เป็นตัวที่ตีระยะกลางถึงไกล แล้วก็แอบแทงได้นิดๆน่ะ เลยมีความรู้สึกว่าเขาแอบแทงได้ด้วย โอเค ผม เลยชอบสร้างเขานะผมชอบที่สุดแล้วก็
What is it now?
Roach นี่แหละ ในเผ่า Zerg นะ
Let's get this over with.
มันจะมี Zerg มันจะมี Roach กับ Baneling เนาะที่ผมชอบโอเคขอโดนนะครับ เก็บอันที่สอง
I feel stronger.
ไปกัน ฉันรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น
This must be the power Zeratul spoke of.
นี่ต้องเป็น พลัง ที่เซราตูพูดถึงแน่ๆ
We require more Vespene gas.
ต้องการแก๊สอีกแล้วนะฮะ
Spawn more overlords.
Speak.
Overlord อีกแล้วครับ กันไป
Quilgor biomass under attack.
Biomass โดน
Push ahead.
Primal Zerg forces incoming. Our drone must be protected.
เฮ้ยมันบุกโดนเรา อย่า
Yes? Let's get this over with. Push ahead. This world is mine.
ได้คิด
Get going.
นั่นแหละครับผม
Nothing stands in my way. There's not much time. This
ขยายขึ้นมา
Your arrogance is unacceptable.
อันที่สองเรียบร้อยครับ
Zerus will consume you.
พวกความยโสของเจ้ารับไม่ได้
This world is mine.
เซรุสจะกลืนกินพวกเจ้า ช่างปากดีซะจริง แบ่งสาม แบ่งสามโลด
What is it?
อัพให้หมด ครับผม
Mutation. Mineral field depleted.
โอเค mineral field เริ่ม deplete แล้วครับเริ่มหมดแล้ว ไม่เป็นไร โอเคนะ
Mutation. We must place that on creep.
เดี๋ยวแบ่งสิลูก โอเค queen มา ไปอันที่สาม
Let's get this over with.
มัวแต่กันบ้านเพลินนะ
Push ahead. You have my attention.
เข้าเลย
Yes?
แล้วก็ ข้างบนเคลียร์ มันจะมีให้เก็บ
This world is mine.
quest เสริมนะครับเป็นมวลสาร primal เนาะ ด้วย
Quilgor biomass under attack.
We require more minerals.
โอ้โอ
The swarm never rests.
โอ้โอใจเย็นๆเกือบพังในฐานรถผม
We require more minerals.
เล่นอีกแล้ว มูตริส
We require more minerals.
Our forces are under attack.
Who asked you?
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว
Brack's forces have destroyed Quilgor biomass.
ทำลายได้แล้วเอากรรมไม่ทัน
Swarm is mindless.
สวอมอย่างพวกเจ้ามันไร้สมองไร้จิตใจ
Descend upon you.
ไพรมอ zerg ไม่เหมาะกับเจ้าหรอก
The swarm never rests.
ปากดีซะจริง
Speak quickly. The world is mine.
แล้วก็เอาโดรนมาอันที่3ครับ
Yes?
โอเค ข้างล่าง
Mutation.
ไม่ได้ขยายไปเลย
Depleted.
ฟิวหมดตอนนี้แร่เริ่มหายครับ เข้าใจได้
You have my attention.
เข้าใจได้เข้าใจได้
Out with it. The swarm.
โรชมา
Spawn more overlord.
Overlord อีกแล้ว Mutalisk มา
What is it now?
โอ้
Get this over.
เข้าเลย
Nothing stands in my way. There's not much time. Who asked you? Get going. Push ahead.
โอเค อันที่ 3 ขึ้นไป
The swarm never rests.
ขยายไป ขยายอีก ข้างล่าง
Quilgor biomass under attack.
ได้ที่3นะครับ
What is... Who asked? Yes? Out with it.
ผมว่าให้ Mutalisk ไปก่อนเลย
You have my attention.
We must place our forces are under attack.
โอ้โอ้
A creep tumor is under attack.
You have my attention. The swarm hungers. This world is mine.
ตรงนี้จะเป็นโซนที่มีสวอมเขาอยู่ข้างหลังนะ
Swarm hungers.
จริงเราควรจะละตรงนี้ไปก่อนจะดีกว่าแต่มันมาละเข้าเลย
Get this over with. There's not much time. This world.
ปกติมันจะไม่ค่อยยุ่งกับตรงนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าได้อยู่นะ
Get going.
เพราะเราจำได้ว่าเราอัพไปเยอะแล้วโอเค
You have my attention.
เรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้
Who asked you?
We must place that.
ขยายไป
Our forces are under attack.
โดรน ที่บ้านโดน ที่บ้านโดน
Out with it.
ใช่ครับ
Yes?
อัพซะ กันบ้านซะด้วย
Speak quickly.
แล้วก็อย่างน้อยถ่วงเวลาไว้เนาะ โดรนตัวที่4มาจะเก็บ2ที่พร้อมกันละ ให้เดี๋ยวเข้าเลย
This world is mine.
เข้ามาอีก
Unacceptable command.
โคลิกอตัวนี้ เข้า ตัว พื้น
Push ahead.
กันใช่ ครับ
The swarm never rests.
มิวตาลิสบางส่วน เอามาช่วยกันนะ
This world, nothing stands in the way of the swarm.
โอเค ตรงนี้เคลียร์ ผมเอาโดรนมาเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ อีก2ไปหยิบตรงนั้นแล้วก็ข้างล่างครับ ตรงนี้
What is it now?
8 วิน่าจะได้แล้ว
Nothing stands in my way.
จะให้เขาแพร่เชื้อไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปก็ต้องกระจายต่อไป ใช่
Get.
เข้าเลย
Who asked you?
ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ2ที่พร้อมกัน2กันข้างบน
It is dangerous to harvest from multiple corpses.
1 กันข้างล่าง อันตรายมาก นะที่ 2ที่พร้อม
The primal Zerg are sure to attack our drones.
กันแบบนี้ Primal Zerg จะโจมตีโดรนเราแน่นอนเลย ให้มันมา
You grow greedy.
เจ้านี่มันเริ่มขี้ โลภแล้ว
It shall be your downfall.
มันจะเป็นวันแพ้พ่ายของเจ้า
We have recovered half of the biomass needed to awaken the Ancient.
เราผ่านมาครึ่งนึงแล้วครับกับการที่จะปลุกมันนะแต่ผมยังหามวลสารของ Primal Essence 3 อันไม่ครบเลย อีก2ที่จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปวิ่งหากัน
Nothing stands in my way.
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนกันเนาะ ถ้าหา quest เสริมครบเมื่อไหร่ก็จบ quest หลักได้เลยนะ
Speak quickly.
Brack's forces are destroying Quilgor biomass.
กองทัพแบล็ก ทำลาย biomass อีกแล้วไม่ได้ไม่ให้
You'll regret that.
บอกเลยไม่ให้ ครับผม
There's not much time.
The hive cluster is under
บุกอีกแล้ว
Who asked you?
บุกอีกแล้วก็ไม่ให้
Forces are under attack.
ไม่ให้อะไรทั้งนั้นนะ
Nothing stands in the way of the swarm. We're almost done here.
ไม่ให้ครับผม ใจเย็นครับ
Are under attack.
You have my attention.
โอเค มีตรงนี้อีกอันนี้เราได้6แล้วเหลือชิ้นเดียวแล้ว ครับ
Get going.
ทำ quest เสริมก่อน
This world is mine.
ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ข้างล่างตรงนี้
There's not much time.
Mineral field
ตามมา ใช่
Nothing stands in my way.
ได้แล้วครับอีก อันหนึ่งน่าจะอยู่ขวาบนนะครับ
Let's get this over with. Push ahead. What is it now?
เริ่ม นึกออกแล้ว
Who asked you?
ไป
Our forces are under attack.
อะไรจ๊ะ
The swarm speak quickly.
อยากมีเรื่อง จัดให้
Get going.
นั่นเด้อ
There's not much time. Out with it.
เหลือคอริกอหนึ่งชิ้นก็เอาตรงนี้แล้วกันเนาะใกล้บ้านดีแต่ว่าอย่าพึ่งนะ ไปเก็บ quest เสริมก่อน
This world is mine.
ผมว่านะ เข้าเลยน่าจะพอดีกัน
You have my attention.
เพราะว่าแค่ตัวบินก็น่าจะกันอยู่แล้วแหละ ใช่
Yes, the swarm hungers.
ส่วนตัวบกก็ ขึ้นข้างบนครับ
Nothing stands in my way.
Forces are under attack.
Let's get this over with. What is it now?
เรียบร้อยครับ พอ quest หลักเสร็จก็เก็บ quest เสริมไปในตัว
Quilgor biomass under attack.
มันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ
Our drone is under attack.
โดนและโดน โจมตีค่ะ
We should provide escorts so it can return the biomass safely.
อ้าว กันยังไงวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โดนตีเฉย โอ้ไม่ เอาใหม่สิ เดือดร้อนทำไม จริงๆมันไม่ควรจะตายน่ะ ผมก็ไม่น่าเลยนะ
The swarm hungers.
อ่ะ
Nothing stands in my way.
ครบแล้วครับ quest เสริม
This essence is so alive. I think I like it.
ไม่ได้ เล่นสอง ฝั่งพร้อม กันก็งี้แหละ
You have my attention. The swarm.
ไปข้างล่างครับ โอเค กลับไปกัน ทำลายเนื้อมันให้หมด ข้างบนเสร็จ
Another Quilgor biomass has been destroyed.
ไปตรงนี้ต่อเลย
Nothing.
ที่บ้านเหลือ10 วิ แล้วก็เข้าปากก็ผ่านแล้วครับ
You have my...
Primal organism detected.
ไพรมอลให้ตรวจจับได้
Similar to Hive.
มันเป็นรังของพวกไพรมอลเรียกกำลังเสริมได้
Annihilation recommended.
แนะนำให้รีบกำจัดทิ้ง ซะ
Swarm never rests.
มี ความหนีแล้วนะฮะ
Who asked you?
จะหนีไปไหนเห รอ
What is it now?
จะหนีไปไหนเหรอเรียบร้อย
Push ahead. Let's get this over.
โอเค ผ่านครับ มันจบซะเดี๋ยวนี้ พวก zerg ข้าจะฆ่าพวกเจ้าด้วยตัวข้าเอง แล้วอีกหนึ่งภารกิจทิ้งท้ายนะ ครับ
This world is mine.
ที่เพิ่มเข้ามา
Under attack.
เก็บเจ้า เบรก
Get going.
บ้านโดน เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไร โดน ปล่อยมันครับ มันซ่าได้แค่นั้นแหละ
Forces are under attack.
กองทัพเราก็โดน
Nothing stands in my way. Get going.
เล่นตัวเบรกก่อน
Who asked you?
bye bye เรียบร้อยครับ ฮ่า อย่างพวกเจ้าเนี่ยนะจะมาลองมือกับข้า คิดจะประมือกับข้างั้นหรือ ลุกแล้วครับกินอิ่มแล้ว นอนอุ่นมาตั้งนานสุดท้ายก็ได้กินอิ่ม ทักทายหน่อยเซฮาย ข้ากลับมาแล้วเป็นอันจบด่านครับผมขอบคุณมากทุกคนที่มาสนุกสนานกันยังไงเรามาลุยกันต่อในด่านต่อไปนะครับในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณทาง AG สำหรับเกมฟรีอีกครั้งเด้อ